สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ในวันนี้เรามาพูดคุยถึง พระกรุยอดนิยมอีกองค์หนึ่งนะครับ นั่นคือพระมเหศวร พระมเหศวรเนี่ยนะครับจัดอยู่ ในชุดเบญจภาคีพระยอดขุนพลเนื้อชิน นะครับ อันประกอบด้วย พระล่วงหลังรามปืนนะครับ พระโหยาน พระพุทธชินราชใบเสมา พระมเหศวร แล้วก็พระท่ากระดานนะครับ ซึ่ง พระชุดนี้เนี่ยถือเป็น ยอดขุนพลนะครับ แต่ละพระ แต่ละองค์ก็ มีคุณสมบัตินะครับ มีพุทธคุณที่ต่างกัน นะครับ แต่รวมกันแล้วเนี่ย เป็นสุดยอดนะครับ ด้าน แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม แล้วก็ โชคลาภนะครับ แล้วก็อำนาจบารมีนะครับ เป็นพระที่ ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ ในสมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ พระกรุเนี่ยเป็นพระที่ มีรูปแบบ นะครับที่ เกี่ยวเนื่องกับศิลปะในแต่ละยุคนะครับ พระ ยอดขุนพล ก็มีตั้งแต่ยุคขอมนะครับ มาจนถึง อู่ทอง สุโขทัยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาชมกันก็เป็นพระ ยอดขุนพลอีกองค์หนึ่งนะครับ อันนั้นคือ พระมเหศวรนะครับ องค์ที่จะนำมาให้ท่านชม นะครับ ก็เป็นพระมเหศวรพิมพ์เล็กนะครับ ซึ่ง ก็เป็นพิมพ์นิยมพิมพ์หนึ่งเหมือนกันนะครับ พิมพ์เล็กแขนม้วนนะครับ องค์นี้เนี่ยที่ เราเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือมีเส้นกรอบนะครับ ซึ่งจะหายากนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ตัดอยู่ข้างใน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า องค์นี้มีลักษณะอย่างไรนะครับ เชิญครับ พระมเหศวรนะครับ เป็นพระที่ ค้นพบพร้อมกันกับพระ ผงสุพรรณนะครับอยู่ในกรุเจดีย์เดียวกัน ก็คือ กรุวัดมหาธาตุนะครับ จังหวัด สุพรรณบุรีนะครับซึ่งเป็น วัดใหญ่นะครับวัดหลวง สำหรับองค์นี้เนี่ยเป็น พิมพ์เล็กนะครับแขนม้วน ซึ่งก็เป็นพระที่ เรียกได้ว่าสมบูรณ์มากองค์หนึ่งนะครับ เป็นศิลปะแบบอู่ทอง องค์นี้เป็น เนื้อชินนะครับ แก่ตะกั่ว ทำให้พระเนี่ยไม่ค่อยเห็น ร่องรอยการระเบิดนะครับถือเป็นพระที่ แข็งแรงนะครับ พุทธลักษณะนะครับเป็นพระ ประทับนั่งปางมารวิชัย นะครับ อยู่บน ฐานบัวนะครับ ลักษณะเด่นของพระพิมพ์เล็กก็คือ วงแขนเนี่ยนะครับจะเป็นแบบ แขนม้วนนะครับ ด้านนี้เนี่ยปรากฏ เส้น จีวรชัดเจนนะครับ มีมิติ ชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยนะครับเป็นมิติ ด้านข้าง นะครับ เดี๋ยวเราดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้าพลิกกลับโดยตรงเนี่ย อีกด้านหนึ่งก็จะ พระเศียรเนี่ยก็จะ ลงนะครับชี้ลง นะครับก็คือ สวนกันนะครับตามชื่อ พระมเหศวรนะครับก็คือ พิมพ์พระเนี่ยสวนกันนะครับ เป็นพระที่ สร้าง โดยการประกบแม่พิมพ์สองด้านนะครับ ทำให้พบ รอยการประกบนะครับด้านข้าง เนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็น รอยที่ต่อ นะครับอาจจะเป็นต่อชนวนเพื่อที่จะเท โลหะเข้าในแม่พิมพ์นะครับ เนี่ยรอยประกบนะครับเห็นชัดเจน องค์นี้ลักษณะพิเศษนะครับก็คือ เส้นกรอบเนี่ยนะครับ เห็นครบทุกด้านเลยนะครับแล้วการตัด ก็ตัดเหลือเส้นกรอบไว้หมดนะครับเป็นการเทหล่อที่ เรียกได้ว่าพอดิบพอดีนะครับ ทำให้ได้องค์พระที่ เต็มนะครับ เนื้อชินตะกั่วเนี่ย ชินแก่ตะกั่วนะครับถือเป็นเนื้อที่ มีลักษณะพิเศษก็คือ อาจจะมีไข ขาวขึ้นมานะครับ ถ้านานเข้าก็จะเป็นลักษณะของ ชินสนิมแดง ซึ่งก็ เป็นเนื้อชินที่ รักษาตัวเองได้นะครับ คือถ้าเป็นชินที่แก่ ดีบุกนะครับแก่เงินเนี่ย จะระเบิดนะครับซึ่งก็ทำให้เนื้อโลหะแตกปรินะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อ ชินแก่ตะกั่ว นานเข้าก็จะเป็นชินสนิมแดงนะครับ ถ้ามีรอยปริบ้างก็จะมี คราบไขออกมานะครับแล้วก็ คลุมกับ รอยปริรอยระเบิดนั้นนะครับทำให้ องค์พระเนี่ยก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ สำหรับองค์นี้ก็ โชคดีที่ แก่ตะกั่วนะครับอันนี้เป็น ภาพรวมๆนะครับของ พระมเหศวรพิมพ์เล็ก แขนม้วนนะครับ เดี๋ยวเราลงมาดูเจาะลึกเนื้อพระนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ดูคราบกรุดู รายละเอียดเพิ่มขึ้น เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดูนะครับเจาะลึกเนื้อพระกันดู เราจะเห็นนะครับว่า เป็นพระเนื้อชินเงินแก่ตะกั่ว ความแก่ตะกั่วนี่ก็จะเกิดสนิมแดงนะครับ เราจะเห็น คราบกรุคราบสนิม อยู่ในช่องลึกนะครับขององค์พระเนี่ยอยู่ทั่วไปเลยนะครับ เห็นคราบขาวๆเหลืองๆนะครับที่ โดนสัมผัสเนี่ยนะครับมอง เห็นคราบความเก่าชัดเจน ลองดูด้านข้างนะครับ ที่เป็นแม่พิมพ์ประกบ เนี่ยนะครับ ลองดู จะมีร่องรอยที่ เป็นธรรมชาตินะครับพระเก่า เป็นร้อยปีจะไม่มีความคมแล้วนะครับ นี่นะครับ ร่องรอย ที่เป็นรอยประกบ มีร่องที่จะลานที่คอนิดหนึ่งนะครับแต่ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า อีกด้านหนึ่ง หนานะครับเพราะว่าตรงกับ ประมาณเอวพอดีนะครับ นี่เป็นอีกด้านหนึ่ง เห็นคราบสนิมแดงนะครับเกาะ ติดแน่นตามซอกลึกนะครับ ก่อนจะเป็นสนิมแดงก็เริ่มที่ไขขาวนี่แหละครับเนี่ยนะครับ ขาวอมเหลืองนะครับ ดูเป็นธรรมชาติ องค์นี้มีเสน่ห์มากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านได้ชม เป็นองค์ที่ มี การ ปิดทอง ในกรุด้วยนะครับ เนี่ยพระกรุนะครับพระโบราณ เราจะเห็นรายละเอียดเรื่องการสร้างเนี่ย พิถีพิถันมากนะครับแต่เราต้องดูให้ดี นะครับ เดี๋ยวการปิดทองจะ อยู่ตรงหัวไหล่ จะลองดูนะครับว่าชัดไหม พอโฟกัสได้หรือเปล่าครับ จะเป็นทองยิบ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 นะครับ ที่หัวไหล่นะครับ จุดอื่นก็ไม่เห็น อันนี้ต้องส่องใกล้ชิดนะครับถึงจะได้ เห็นแต่ที่แน่ๆพระแบบนี้ก็สะท้อนความ เก่าชัดเจนนะครับ สำหรับพุทธคุณของพระมเหศวร ก็คือพุทธคุณในเรื่องของ คงกระพันชาตรีเป็นเลิศนะครับ โชคลาภเป็นเยี่ยม เป็นพระที่ อยู่ในหนึ่งในชุดเบญจภาคีเนื้อชิน นะครับ เนี่ยนะครับตรงไหล่ องค์นี้สมบูรณ์นะครับ เป็นพระที่ น่ารักน่าศึกษามากอีกองค์หนึ่ง นำให้มาให้ท่านชมนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ท่านใดชอบก็ กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะนำพระ อื่นๆที่ทรงคุณค่ามาให้ท่านได้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นพระมเหศวรพิมพ์เล็กครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ